ปัจจุบันการทำธุรกรรมออนไลน์เป็นเรื่องที่ง่าย สะดวกและรวดเร็วและประหยัดเวลาในการโอนเงินและถอนเงิน หรือการสั่งซื้อสินค้าและบริการต่างๆ โดยการทำธุรกรรมแต่ละครั้งจะมีรหัส OTP ขึ้นมาให้กรอกอยู่เสมอ เชื่อว่าหลายๆ คนคงได้เห็นรหัส OTP อยู่เป็นประจำนะคะ และรหัส OTP นั้นคืออะไร เกี่ยวข้องอย่างไร สำคัญไหม และมีวิธีการป้องกันอย่างไร ที่จะไม่ถูกหลอกจากการเป็นเหยื่อ เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ รหัส OTP นะคะ ย่อมาจาก One Time Password นะคะ ภาษาไทยนะคะที่เราเข้าใจกันง่าย ๆ คือ รหัสผ่านที่เราเข้าใช้งานเพียงครั้งเดียวในการเข้าสู่ระบบ หนึ่ง ครั้ง มีขึ้นเพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมออนไลน์ค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นตัวเลขหรือตัวอักษร หก หลัก ทุกครั้งที่จะเข้าระบบจะได้รับรหัสชุดใหม่ ซึ่งจะส่งผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เบอร์โทรศัพท์ที่กรอกข้อมูลไว้ เพื่อให้เราเข้าไปยืนยันตัวตน ซึ่งมีระยะการใช้งานสั้นมากเพียงไม่กี่วินาทีต่อหนึ่งรหัส หากเรากรอกรหัสผิด หรือกรอกรหัสช้าเกินกว่าเวลากำหนด การเข้าระบบนั้นก็จะไม่สำเร็จและไม่สามารถใช้รหัสนี้ได้อีกค่ะ ดังนั้นรหัส OTP จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ที่ไม่ควรเปิดเผยให้ผู้อื่นรู้ เพราะเสี่ยงต่อการโจรกรรมข้อมูลทำให้เราเสียทรัพย์ได้ภายหลังวิธีการป้องกันเบื้องต้นไม่ให้ถูกหลอกจากการเป็นเหยื่อนะคะ หนึ่ง อย่าหลงเชื่อลิงก์ที่แนบมาพร้อมกับข้อความ เอส เอ็ม เอส อีเมล เว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย หรือโปรแกรมการสนทนาต่างๆ และห้ามเปิดลิงก์ที่แนบมาอย่างเด็ดขาดค่ะ สอง ห้ามเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวผ่านการร้องขอทุกรูปแบบต่างๆ หากไม่แน่ใจเกี่ยวกับการบริการให้ติดต่อกับผู้ให้บริการด้วยตนเองค่ะ สาม เลือกใช้บริการแจ้งเตือนเพื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวของบัญชีตลอดเวลา สี่ กรณีหลงเชื่อและเปิดเผยข้อมูล หรือรหัสผ่าน OTP ไปแล้ว ให้รีบติดต่อผู้ให้บริการเพื่อเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีอย่าลืมนะคะ ห้ามส่งข้อมูลส่วนตัวและรหัสผ่าน OTP ให้แก่บุคคลอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Pct Police นะคะ รู้เท่าทันความคิดโจรออนไลน์ค่ะ